ได้ความรู้มากๆครับ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกแล้วก็ได้ทำร่วมกับเพื่อนค่ะ
สนุกครับ สนุกมากครับ
วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆ
สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำประโยชน์ของน้ำแล้วก็ความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไร ทำให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดกระบวนการคิด เกิดการโต้ตอบในสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ของตัวเอง แล้วก็เด็กนักเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกับเพื่อนๆ นักเรียนก็จะสามารถเชื่อมโยงกระบวนการคิดเข้าสู่วิถีชีวิตในท้องถิ่นของตัวเองได้
อุ้ยสวยงามมากเลย
กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้คณะครูก็ได้ให้ความร่วมมือนะคะในการคิดวางแผนนะคะ ได้กำหนดให้นักเรียนเนี่ยคิดหาวัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่น วัสดุอุปกรณ์ในชุมชนที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำมาทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมการทดลองนะคะ เกี่ยวกับแรงตึงผิวของน้ำนะคะ หากเกิดเหตุการณ์น้ำในชุมชนของนักเรียนนะคะ มีคราบไขมันคราบสิ่งสกปรกอยู่ นักเรียนจะนำองค์ความรู้ที่นักเรียนได้ทดลองในวันนี้กลับไปใช้ในวิถีชีวิตนะคะ ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ที่บ้านของนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนทำได้ประสบความสำเร็จได้ผลดีแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถขยายต่อสู่ชุมชน แล้วก็บอกต่อเพื่อนนักเรียนนะคะต่อไปนะคะ
น้ำส้มสายชู ก็จะมีกิริยาทำให้และจะ
วิธีการทำทำยังไงคะ
หนึ่ง
ถ้านักเรียนสามารถนะคะประยุกต์หาความรู้เชื่อมโยง สิ่งเหล่านี้องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวของนักเรียนได้ สามารถใช้ได้จริง อย่างนี้ก็จะเกิดทักษะชีวิตให้กับนักเรียนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ที่จริงเนี่ยมันต้องเป็นพายุเป็นเกลียวเลยลูกเลยค่ะเป่าลูกโป่งโดยไม่ใช้ปาก
ขอเสียงตบมือให้กับพี่โกหก
เป็นการทดลองที่สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ทำร่วมกับเพื่อนค่ะ
ได้ความรู้แล้วก็ได้ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
อยากให้กิจกรรม จับบ่อยๆ สนุกได้ความรู้มากๆครับ